สวยเหมือนหมากเล็บแมวเลยค่ะ
เรานะคะ คืออะไรวะหมากเล็บแมวอะ
มันจะเป็นอ่า
มึงนะโกหกกูทุกอันเลย
ไม่หมากเล็บแมวอ่ะมันคือมันคือผลไม้ภาคอีสานแต่ต้นมันจะมีหนาม
อร่อยไหม
เปรี้ยวๆเหมือนนี่เลย
หาแกงนะอีนี่ชอบแกงกู
เออฉันก็ว่าอยู่กินบักเล็บแมวอยู่ไหน
หรอ
สูบนนี้ล่ะ
อุ้ยปะ
มึงถอดผมออกเวลาเดี๋ยวมันก็ว่าเป็นผู้ยิ่งติดบอกเดี๋ยวนี่
อีดอกถ้าเฟซบุ๊กเป็นจับกูเป็นผู้หญิงสภาพเมื่อกี้ก็เฮี้ยแหละ
มึงเรียก เฮียค่ะเฮียอยู่แล้วค่ะ
คือ
คนเยอะเหมือนลิงเลยค่ะมึงเจอมึงหลบรูเดี๋ยวกูจะปักหมุดลงไปก่อนหลบรู หลบรูไผว่าคือลิงแบบอีนิวากดหนึ่ง
อุ๊ยเดี๋ยวมันกดเยอะมึงไม่ต้องบอกเขาแล้วอีเหี้ย
เห็นแม่มันมาแม่หนีมาจากลพบุรีเหรอครับแม่
โต๊ะจีนลิงนี้ดอก
เออ แม่กูบ่แม่พี่พ่อบ้านนอนเด้ออีปวกคานี่ ขอบคุณสิบสามนะคะหนึ่งค่ะเหมือนคิงคองค่ะมึงว่าแม่กูโอ้อีบวกห้านี่ถ้าแน่จริงมึงกดสองที่เราว่าคือจริง อีบวกนี่มึงว่าแม่กูแม่กูบ่แม่ซี่ซ่าเด้อ มือนี่นะคะแม่ฉันจะบ่แม่นซี่ซ่า
ทำไม
มือนี่แม่ฉันจะเป็น ลิงตัวแม่
มึงแม่ใครอ่ะ
โอนมาแม่ ไม่รู้
มันไม่แสบหัวหน้าว่าคือตรงแบบ
หัวเน่าอะไรวะ กระโม
บริเวณ
หัวเอาคนปากกลางเขาเอิ้นหัวเน่าเหรอ
เออมึงเรียกว่าอะไร
กระโม ภาคกลางเขาเรียกหัวเน่าเหรอ
เออมึงเรียกอะไร
กระโมม เวลากูสีดขนดากกูนั่งยังสี่กูเฮ็ดจังสี่สีดกูเฮ็ดจังสี่แบบ
หรอ
เออ
เธอส่องกระจกไหม
ส่องดูลูกละมุดเหรอ อะไรนะสามร้อยเก้าสิบลดได้ไหมคะลดสามร้อยเหลือเก้าสิบอีหลาเอาเก้าสิบบาทไปเติมเน็ตคำมากแม่เออมันจังไรไงอีดอกว้ายแม่มึงค่อยถอกสวกเสียกหีออกมาจังได